ไตเสื่อมกินได้กินยังไงกินเท่าไหร่ถึงจะไม่อันตรายนะครับวันนี้เสนอตอนมะเขือเปราะนะครับทานได้ปริมาณเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้มาฟังกันครับ สวัสดีครับสุขภาพดีๆกับตี้ธนเวชนะครับก็วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวมะเขือเปราะนะครับว่าจะสามารถรับประทานได้ปริมาณเท่าไหร่นะครับอันดับแรกนะครับเราต้องทราบก่อนนะครับว่าปริมาณโพแทสเซียมที่เราจะสามารถรับประทานได้ต่อมื้อนะครับก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อมื้อนะครับซึ่งตัวมะเขือเปราะนะครับก็จะมีค่าโพแทสเซียมอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบแปด มิลลิกรัมนะครับต่อตัวมะเขือเปราะนะครับหนึ่งร้อยกรัมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะสามารถทานตัวมะเขือเปราะเนี่ยได้อยู่ที่ปริมาณสองร้อยกรัมหรือว่าสองขีดต่อมื้อนะครับแต่นะครับแต่นะครับเราคงไม่ทานตัวมะเขือเปราะสองขีดต่อมื้อกันถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องดูด้วยนะครับว่าผักและผลไม้อื่นๆที่เรารับประทานในมื้อนั้นเนี่ยมีปริมาณโพแทสเซียมอยู่ที่เท่าไหร่ด้วยนะครับแล้วค่อยมาปรับลดตัวมะเขือเปราะให้เหมาะสมนะครับให้ไม่เกิน เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน ต่อมื้อนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของการคุมอาหารเทคนิคในเรื่องของการฟื้นฟูไตก็สามารถสอบถามตี้ได้ทุกช่องทางเลยนะครับฟรีนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตี้ได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ